ก,กิจกรรมความเพียรพระพิทาอยอดสถีลาวหลวง่อทวดเสด็จลงสวยสอพรงลักณหนึ่งกัหครั้งที่สาวันที่ส3บธันวาคม2องพ วันนี้เป็นครั้งที่34ตรงกับวันที่13ธันวาคม2อ2 5ข้าพเจ้าในสอบผลบันทึกขอเป็นวาจาศารลรยายพุทธมนต์ถาวายพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเชิญบูชาในองค์พระข้าพรมปิติเทวเาจา้าองค์ครูสมเด็จหลวงปู่บุญเด่นกูศิลาตลอดจนกูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาชินจามณีขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสดสรรเสริญพระเจ้านี้ขอ อัมนะขออันภาพคุณพระศรีสะท้าไตครูบาบถาจาและเทศเพืาทั้งหลายโปรดโฉมบูชาให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสรรยายมนต์ต่อไปวัตรทุมเทวดาสมันตาจักาวาลิตุอันตากรจักรุเทวดาสัทธรรมมุธาสัะสุนันตุสักขะมโมกถังสเกกามมจโรลุเบคิตศิคารัตเตจตาริเควิมาในทีเบรตเตจคาเมตรู้ว่านักการในเคห์อุทุมีเคเตภูมาจันตุเทวาชะรัทธะ วิสเมยยักคันวนาคาที่ตาสันติเกยังมวัสนางสาธุเมสุนัตุทำวัสนกโยังุันธาทำวนกรโยยังวุันธาทำนกรโโยังุันธาบทส่วนธรมกัสิทธิคาถาโนามนตศราะวมาตัวราโตสมาสมุทรศาสนมตศัพท์เราะว่ตัวราโตสมาสมุทรศาสต์จน้าินต์ศัพท์เพางอันยัวราโตรสมาสมนทรศาสต์บทสจวนสัจจกเรเกตุสย์าสาหนที่เมสนงอัญญังผู้มเมสนนังวังเอเตนสจวิชนะสจิเมย์องตูส นัตติเมศนังอันยังสังคุเมศรังวัลังเอเทนะสัจจวิธีนะสโธติมีของตุสังคาถาบทสวดหายกุณาโถติอาทิกาคาถามาคุณโกนาโถอัตถายาสภาพะปัญญาปุเรตวะสภาวะปโตสัมโพธิมุตตนังเอเทนะสัจจวิเชนะมาหัวทุกพภูปถาวามหากุณโกนาโถอิตายะสภาพะปัญญาปุเรตวาปารมมีสภาวะปโตสัมโพธิมุตตังเอเทนะสัจจวัชเชนะมาหัวทุกพภูปถาวามหากุณโกนาโถสุขายะสภาพะปัญญาปุเรตวาสัพพารมี สภาปัตโตสัพโพธิมุตตะมังเอเตนะสเจนะมาหุตุปตุสัพพุปทวาเบื้อส่วนสมาวมหาสมัยสูตรเอวามีสุตรต่งเอกังสัวยังพระโวสเกสุมหาลติกาพิโรชุติมิงมหาวิมาตาภิกขุสังเขนะสัจจิปจจะมาติภิกขุสัตติภิกพีเหว่าอันงติทัสนิ จะาโลกถาทูหิงเทวตาเยพุนีนัสันนิบาตาโหติภควันตังสศนายะภิกขุสังกันจะกรอจโคจตุนังสุทธาวาสการิการังเทวนาอเตตาโมสีอยังโขติภควาสเกสุหาติกะปิโรตุสมิงหมาเนมหตาพิคุสังเคนะสัตติงปัจัมติฑีพิคุสตังหิตะเพวะอาหารตัหิสังหิจะโลกทานทูหิงเทวตาเยพุนีนัสันนิบาตาโหติภควันตังสศนายะภิกขุสังกัญจะยันนุนะมายังปิเอนะภาวะเตนุปะสังกะเมยันมะอุบสังกะมิตมามาพักรถุสัจเจเกปาสยเจ อนโคตาเทวตาสดิาปีตานมภารวาปุริโสสัมพชิตังวาปางภาษาเลยะภาษาจังวาปางสามิเชยะเอวะเมวะสุทังวาเสศุเทเวสุอัตตาลหิตาภระกัโตกุรโตปาตุลังสุอนโคตาเทวตาวัคขันตังอภิวาเทวราเอกามันตังทัถสุเอกามันตังทิตาโกเอกาเทวตาภระกัโตสัติเกอิมังคาถาอาภาสิมหาสมโยกว่านัสมิงเทวะกยาสมาห์ขตาอาขะตอมนัอิมังธรรมวสมยังทักกิลาเทวะอภาสิกะสังคันติอนโคอัปราเทวตาภระกัโตสัติเกอิมังคาถาอาภาสิ ตัดตาพิกโตมาทังสูตรจิตตังอตุโุกะมังสูสาธิว่าน er ี้ตานิขยันวันีนี่านิลักขัติปฏิตาติอาตโขลาเทวตางกโตสิเกอีมังคาถังอภาสิชตวาีรังเจวะปาริคังอินทกขีังอวจ่มชาตจาราติสุทาวิมานจุตุจจากขุมาตาสุดัตาสุสูนะคอตโขปลาเทวตางกุ้งโตสิเกอีมังคาถังอาภาสิกจิะุทธังเจวะปาริคสงอิตทักขีรัิอปายะ่ามีปาติาราติสเทิมานจุติ อาโขพระกว่าพิกุอมันเตศเยวุนะพิกเวทัสสุตตลาทุสุเทวตาสันเบาหติทาขตังทัศนายะพิกุสังขจเอปิเตพิยไอเสงฆิตามัชนานโตสมาสุทสสสามปิพระขวันตานังเอตัปรมาเยวะเทวตาสันติเบตายสงฆสุธาปิมาอยางไอตระีอปิเตพิหุยอภะสันติอาาคตามันานาหนโตสมาุทัีสมปพระวาตานังเอตัปรมมายวะเทวตาสันติเบตันติ ส่วยถาปีมาหางิอตานีอาจิคิตสามีพิเวเทวะกายานังนามานิกิตติสามิพิเวเทวะกายานังนามานิเทติสามีพิเวเทวะกายานังนามานิเตตังสุนาตตาสาธุกรรมนัมสิกโกลตตาพาสุสามิเตอวันปเตตุโคเตพิกุปโวตุปจารสุสงภาวะอิตัตโวจักรสิโลกัมลุจักรสามิยถาปุมาตาทิตายสิตานิริคัมบาลปุจิตาสมาจารุตูสิหาวัสาลินาลอมาหังสาวิสัมพุโล โอธามาลนาสาสุนทาวิปัสสนนมานาวิราเพีโยประจเติเสตตวะวันกาปิวัตเวตโตะมัติจิตสัตตาสาวเกสัสเนเลเตเทวกายาภิกันตาเตชะนาจารภิกโกเตจอัตตะมเมตุสตัวะพื่อสาสรางเตสัมปัารุยานังอมนุสานังทัศนังอเปเกนตมัตขุงที่สหัสสังอัฏฐสัตติงสตังเอกลาสานังอมนุสานังมัตสงอเปเกนตมัตขุงที่สาสพากุตตาอาหุตจจสปางปิยายาโอคิตวานจักุมมัตโตมัติจิตสัตตาสาวเกสัสเนเลเต เทวกายาพิกกนตาเตวิชานตาพิโยเยวังกิตายสามิขีลาหิอนุปปะสโซสัตตาสาสาวักษ์าภูมมากะพิวัตวายมตโตชิมตโตนั้นตัวยักษ์ศีมุธมานาพิการมุขหาัสุิติมานังช่าาสายมองตายักขานัตะวันิโนที่มุตโตชุติมตโตนั้นตัวยักษ์ศรีมุธมานาพิการมุขหังสุิติมานังสาตากีลาติษาสายักขานัตะวันิโนทีมตโตชุติมตโตนั้นตัวยักษ์ศรีมุธมานาพิการมูขี่านัง อิจเาสสนสายขานะตวนียยิมตชุดิโตนังตเยสัสิมนทมนากมยังตวินเวสานิตามาจากสายขานาวนียิ่มตชุดิตนังตยสัวสิ่งมันมากมย่งตุจิวานังกุมพิโลราชาไโกยรสานิเวศนังพินโยนางสตาราสาัขานังไปิปาสติกุมพิโลราชกโวกัสกาิศิกังปุริมันจะที่สังราชัโตัวกาสติย์กตนนัิปัญญาอธิป อีท่านมาบระหลาญชีมันโตสุิมันโตั้งันโตยศิโลมาทำานาิกกรมุลขสิิัถ้าขีดนั้งจัาที่สามรัชวิหัตัปสัทติลป์บุบาธนาิปติมาอาชาญาศติโตภตตปิตาสาวาโออิทัานลมาบากประลาญชีมันโตสุดมันโตั้งมันโตยศศิโลมาทำบานาชิกกรรมุลที่งสมิติวังประชิมันจัาที่สามรัชวิรุปะโกปรสาทศิยัขันธ์นธทิปติมาอาชายาศติโตภูตตาปิตาสาวาโอท่านมามาว่าปะลาญชีมันโตชุดมันโตวันนั้นมันโตย อุตตรัจ่ชิสารากูเวโลตสสัตติยขันธ์อธิปติมหาราชยัตสิโกุตตพิชซสกพังโมยชนาาหลัลายที่มันตัวมัตน้ำตัวยัสสิโนมุทธรรมนาพิการมุทิ่ังทึงที่วนาปุริมาที่สังฆัศนตระโถทักิเนนปโกชิเนนปโขกูเวโลตาลังทิสังจตโรเตมาราชาสมนตาทัตโลทิสาทัทธันลมานาหังสุอเนกปิวัตเวเตสัมยาวิโนทาสาโกจานิกาสถามายาคุณเตตุเวเตตุ วิพูนจากวิพูนตัวสารจากถนนการมาสัยโถจัดปินุขันธุนิขันธุจาดปนาโทอุปังเนจาดเทวะสุตโตจมาจันทิจิตัดเสโนจากกันธโพธโรราชานโสนสโพอาคูปันจัดศรีโคเจวัติพิโปสุยะวัฏษาเอเตจันเยจ่าราชโนนคันธภาษาอสชุบิโมทันธมายิิจมุทิกหนังสุติวันหนังอาถาคูนาปสานาคาเวสาราสานตระกามรรมภะรัสสักราอาคูปายคาสัายเจพิยามุนาทตารัตถาจะอาคูนาคายัสสิโนยลำนอมหานาคโตปะคาสันติจวันัง ยานาคาราเชสานสาหันติที่พาชิตชาปักคิสุจิตาขู่ไวหายาสาเทวนะอวัชปาตาจิตตาสุปนาเอตอิติเตสนามังอภัยนตทานาคาราชานมาสิสุปนาโตเขีว่มะขามสิพุทโธสถาอิวจายุปละยันตานาคาสุปนาสนาเมกุตุพุทธังชิตาวิเชไลเถนะสุนทานสุลาสิตาปัตโรวัสวัตเตเตที่มันโตยักษ์สีนโนกะละกัญชามาบเชมาอัสุราธนะเวคันสาวิปัจเจติสุจิติจับาลาโทนังจีสาตาสัตันจัา อริปุตานังสัพเพโรจนามกาสันนาหิตวะข้าพิเสนังละลาภุรธาภักขมงสมิโยธานิพัฒเจวิคุณังสมิีวะนังอาจัเทวาปะาวิจเตโชวายโยตระเขาหมงวันาล้าเทวสมมุตจายสสาสาเมตตาข้าการิกาอาูเทวยะสสีนถ้าเศรตากายศสัพเพนะตวันนิพยตชั้มันตรนั้นตยะสนสีนมาทานาพิกมูลพิสนสมิีวะนังเวทุงจัเทวะสัจจิจสมาจัตุ จันทศูนยเมสาเทวาจันทามาภู wa, an, yeast, ุรักขิตาสุยสศูนเมสาเทวาสุยมาภูุรักขิตานคขันธานิุ้รักขิตวาอาคูมันทวรากาวสุนวโสเศรษฐโศภะปะขบิสโธทั้งเศเดนะากยาตเปนนะตะวันนี้หนอยทิมตันที่เตีมันตัวนั้นตยัสัิโนโมทัพนาภิกรรมุขึ้นสมิธีว่านังอาฐากูสามภูเทวาชลามกิติขารือว่าอริจิกาจัตโรชาจักรุมมาภูพานิพาชิโนวนาสะธรรมาจักสุตาจัเนชกา สุลยะรุจิลาคูอาคูวาสวเนสีโนทัสเสราอากายาสัพเพนะนตตวริโนที่มตุรุจิมมตุนัมตัวยแะสิโนมธรรมนาอภิกรรมุพนังสมตินสมานามหาสมานามนุษย์สามยศตมาคิดทาุติการอาคูอาคูมโนปุตุจิการอาคากูองลยเทวาเจาลิตวาสิโนปาลคารมหาปาลคาอาคูเจวายสสิโนทัสเสรากายาสัพเพนะนตตวริโนที่มตุุจิมตนัตสิโนมมนาอภิกรรมุพึนังสติน สุกกากรุณาอากูเวฆะนัสสาซาโอทาตะขยะปามโมคอาคูเจวะวิจขนาสถานมัตตาคาชันวสกกาจายสสิโนทันยังอาคาปชนโลโยทิสาอาเพื่อสติทักเสศเษฐนากายาสเพนนัตถาวันิโนทิพโตทุจิณโตนั้นโดยสัะสิณโนมลามานาพิกำมุงิีหันังสือพิงวันนเขียนมิยาสุจิตายามากัตะกาจายาสสิโนธัพพิจการามเสิทาเุตินำมาจะอาสมานิมานะสิโนอาคู อาถาคูปานิมิตาทัาเสตทิถากายาเสเปนนะครับตะวันทีนอยที่มัโต่จมันตนั่โตสืนนองธรรมนานี่กัมมุวันนั้นเสเทเทวานิกายาสเปนะนะตะวันทีนอนามันว่าเย่เยนะอาชุงเยจัเยสาธิกาสาโอชาชาติมะขีลังโอกาตินะมะนสละังทักเคโะตลังนาาจะทาว่าอสิตาสิตังสุพรมมาบาลมัตโตจากุตตานิมโตสันนสหสันนัตภมิโลติโสจากโสปะคาสุญญินนั้ สัสยธรรมโมลูกันยังาพมาพิจิตติอุปัตตนุสุติมันตุวิสนาเโยยะสัจสโสทศเสถะอิสระอังคูปัญเจกวะวัสวัติโนเตใสจะมัชฌโตอาการิโตภะริโตเตจะสัพเพอภิเกนเตสินเทเวิสัพพามเกมลัสเสนาภิกขามิปัสสาการัสสามัธยังเอตากัรนัสสะนุทัตลาเกะปันธามรตุโว ธมัตตาปัญญเลทะมาโมวิสากูจินังอิสิตะทะมาเทโนโขกะาะเถระอเปสีปันิณาตะระมหานจะสรางกัตวานะเพรละวังยะถาพุสโกเมโกตะนยันโตสาวิชุโกตถาโสดปฏิทัศน์วติสังกุตโตอัสยังวะเสตันจาพพังปิญายาวะปิตะวานะจักกุมารตะโตมัติจิสัทธาสาวเกศในลัเตมารษ์เสนาภิกันต,ตาเตวิชานนัตภิกโก เตจะอัตปปตปาเมะ่อลงตัวพศาสนาใิกาลคิป,ปะกุมุงในสมมังคมพิจิตุงสัพเพวิชาสังขามาใิยติการยศศสริโนมนตติกาภูริหิสาวกาเตชะเนสุตานติเบอส่วนจุนละชายาปรกรณนน์ณโมเมพุทธเตชะสาราตตาญาธรรมมิกาเตชปะปสิทธิปสิเท,ทวานารายะปารเมสุลัสุลาสิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมพีรักกา สมุทาภูตุงคังขาจากสัพลัมมะชัยยประสิทธิพิภวันตุเตชยยะชยทองนิทอนี้อุทัอุตินาทีตทีชัยยะชยยะขาควรละตนละนิสัยนิรัยใส่เตนะเมรุราจะปนรชีชัยยะชยะคำทีระโสมพีนาเขตนาคีวีสัจจพุตตกาลีชยชยะทุนนีมิตตาโลกีชัยะชยะสิงคีสุธาฐานะุกชาชยชยะวรุณนา มุขะสาตาชยชยะจำปาชินาคะปุรละคันโตชัชยะข้าชักคนนัตตุรงสุกรักพุทธชงสีหะพยักข์ทีปาชยะชยะวารุณะมุขะยาตาชิตตาชิตตาเสนาเลออุณะสุทธินรดีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยะธรณีตาเลสะาสุชยยาชยะชยะธรณีสาตินสตทาชยะชยะมังกราลัตยาภรวัคเทชยะชยะวารุณะยักษ์เถ ชยชยะลักขเสสุลภูตชาเตชาชยชยะพรเมตคณาชยชยราชิราชัยชยชยปทวินสับพังชยชยอรหันตาปัเจกะพุทธสาวังชยชยะมะเหสุโลหาโลฮะลินเทวาชยชยะพรมาสุลโขชยชยนาโควิรุษังโกวิรุปโขจันทิมาละวิง อินโทจะเวนะเตยโยจะก,กุเวโลวะลุนโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุม,มาโลทัตตารัทโกอัฏฐานะักด์มหาเทวาสิทธิตาปะศั์อาทโยอิสีนโนสาวกาสภา,าชายะรามโมภวันตุเตยชยะธรรมโมจะสังโคจะทัสสะปาโลจะชยะกังเอเตนะชยะเตเชนะชยะโสจิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตยชยะมังขลัง ชายโยปิพุทสศสกรสีมาโตอายางมรสจักปปิมาโตปราเชโยอุโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชยตาตาพัมมะคณไมเหตสิโนชายโยปีพุทสศสสรสีมโตอายางมรสจักรปปิมาโตปราเชโยอุโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชยตาตาอนทัคณะไมเหสิโนชายโยปิพุสสสรสีมโตอายางมรสาจักปปิมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชยตาตาเทวคณนไมเหตสิโน ชายโยปีพุศทธาสิรมตออาางรัจักรปปีมตอ布ราชโยุโคสยามโทธิมเทปโมทิตาชยตถาสุปันนะคนาไมเห็สีนชายโยปีพุทธาสิรีมตออายางรัจักรปีมตอ布ราชโยุโคสยามโบธิมเทปโมทิตาชยตถานาคคณาไมเห็นสีนชายโยปีพุทธาสิรมตออายางรัจักรปปีมตอ布ราชโยุโคสยามโธิมเทปโมธิตาชยตถาพะมัคคนาไมเห็นสีน ชายันตโกวิหามูลเเสกัจยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิเชียวิชยญาโสชยาชยมังคะเลอปราชิตาปลังเกสีเสปทาวิปุกคะเลอภิเสเกสัพเพสัพพะพุทธานังอคคปโตปโมติสุนักขันตังสุมังคะลังสุปะปะตังสุทิตังสุขโนสุมุตโตจัดสุทิตถังพัมมัจารืสุปทักขินังกายกรรมังวจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปทิตเตปทักขินาปทักขินานิขตวานะละพันตเถปทักขินเณ เตอัตตะรัทธาสุกิตาหงตุวิรุณหาพุทธังศาส,าสนอโลคาสุกิตาหงหงักะสสัพเพหยาติปิสุนันตุพนตุเยเทวะสม,มิงานเนธิขตาทีขายุกาสตาหงตุสิกิตาหงตุสัพพธาลักขันตุสัพพัตตา,านังลักขันตุชินักศาสนายากาจิปัฏฐานาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนละถายุตัะกาเล ปาวัสสันตุวัสังวัสสาวาลาหากาโลคาจุป,ปัตถวาเตสังนิวาเรตุจะสัพทพากายาสุขังชิตสุขังอราหันตุยถาละหาังบทส่วนธรรมะนิยามสุตังเอวเมสุตตังเอกังสมญญงาายังปะกวาสาวิธิยังวิหะติกาเชวเาาาเตะะว,ว,ว,วันเรอนากาเป็นทิกัสสาอารามีตัตโขภวาพิกขอมาเติรีเพโคติพัตันเตติก เตภิกูเพราะว่าตัวปรรจัรย์สูงเพราว่าเอตัรวจักอุปปาทาวาภิกขเวตถาคตานังนุปาทาวาตถาคตานังทิฏาวัสาธาตุธรรมะทิฏฐตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขารานิจติตั้งสถานคตัวสัมพุชิติอภิสมิติอภิสัมพุชิตวาอภิสมิตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติเวรติวิภัจติอุตานีกัลุนติสัพเพสังขารานิจติตั้งาถานคตัวสัมตุชิติอปาทาวาตอาคตานังทิตวาวภสาิเตวารจิคติเทเตา ธรรมะนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอริสังขุจติอภิสมิตติอภิสัมพุชิตวะภิสมิตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏานเปติวิรติวิภัชติอุตตานิกะลบนีสเพสังขาราทุกขาติอุปปาทานวะพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตตาคตานังทิตาวัสาถุตุธรรมะทิสตาธรรมะนิยามตาสเปธรรมานตาติตังตถาคโตอภิสัมพุจติอภิสมิตติอภิสัมพุชิตวะภิสมิตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏานเปติ วิวาติวิพชัชติอุตานีกโรติกับเพธมานัตตาติอิทัมโมวจัปปะาวะตัมนาเตภิโกเโวต่ตัวบาสิตังอภิธานอภินันทุนติบทส่วนพระเทกาลัตตาคาถาอติตางนาวาครเมยานันป็นะิสิังเขนากตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิงสิ่งที่ล่วงไปแล้วอะไรและไม่ควรมองสิ่งสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะาติตมัมมีนันตังอปตัตตนากนะตางังสิ่งเป็นอดีตก็ลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธรรัตถะรัตถาวิปสัสสติอสังหิลังอสังกุปังตัางวิธามะนุปรุหเยผู้ดได้เห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอยากเต็มแจงไม่นเงน่อเงี่ยนคอนแขนเขาปวดเพราะปือาก,กาศเช่นนั้นไวอจเชวะกกิจจะมาตปังโกชัญญามนั่งสุดเดชความเพียรเป็นกิธิต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายในพรุ่งนี้นาฮิโนสังฆะลันเตนะมาหาเสนาบรจุนาเพราะการประเพยีต่อมจุราผู้ซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังคาลนี้มาตาปิงองโหรตัมาตันที่ต่างต่างเวพัเทภัทเทกละลัตติสันโตอจิเกเต,เตมุนิติมุนีผูส้สงบย่อมกล่าวและผู้มีความเป็นอยู่เช่นนั้นไม่เกยจขันทังกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราดเดียวก็ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบันสวดธรรมสังเวะปัจจเวเอนะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขาขรคือร่างกายิตใจและรูปธรรมต่างต่างทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายใจใจและรูปธรรมดาดำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัเปฆามาน,นตาสิ่งทั้ง, ise, งหลายทั้งปวทงทั้งที่เป็น,ปนสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังวันนังความตายเป็นของยั่งยืนอวสัมมะยามลิตตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้มราณะาปริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังมีอนิจจตังชีวิตของเรามีชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมชีนิตตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่จะสองเวทอายังกายโยอาจิลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอปเปตะว,วิญญาโนคันพัสสักวิญญาณสุนโทอันเก่าที่เสียแล้วอาทิเสสติจารนทับปะถวินซึ่งแผ่นดิน กาลิมขลังอีวังประตูแต่ว่าท่อนไม้ท่นฝืนนี่รัฐางหาประโยชน์ไม่ได้อันนี้จงว่าัาา้สังคาราสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงหนออุปาทาวายาธรรมนิโน,โนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัตติิตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้ว,วย่าดับไปเตสังอุป,ปาสมสุโข,ขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรติจารสัตทังหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ไม่สุดจารไม่สเลที่ตายแล้วลกำลังจะตาย ตเทวังหรือสามีเราก็จับตายเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนัติเมเอธาสัญโญโส์ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตตายอย่างกินจิอย่างกินจิกุศลกรรมมังสมิรีพัะ,ะตีกตังคุณังโนอนโมทตุสุนันโตปนโตเยเทวะ,วะสวิงฐานเนอธิคตาธิกายุกาสถาหุนตุสุขิธาหุนตุทุกข,ขารุจตุมาตาปิตาสุตาหุนตุทุกข,ขารุจตุ สัพเพยาติการสุกิราหตุทุกขาพุทธิตุสัพเพออนยาติการสุกิราหตุทุกขาพุทธิตุสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพเปตาสุกิราหตุทุกขาพุทธิตุสัพเพอาจาริยุปปัชชายะสุกิราหตุทุกขาพุทธิตุสัพเพนักขันตาสุกิราหตุทุกขาพุทธิตุสัพเพเทวาสุกิราหตุทุกขาพุทธิตุสัพเพสมาธินังสวิชันตุบทสวด หลวงปู่บูชาบุตรทวดนมโมวิทธิโตก,ก,มโมโตก,ก,กัติวายะอิติปะคะวานนโมวิทธิโตกัติวายะอิติปะคะวานนโมวิทธิโตกัติวายะอิติปะคะวาปันติฐานะคถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีถุเปกะเลปุธิกะเลติหิงตาธรรมะทันเดนะนครตุปุญญาสุนถิงกระลงเตถา,ว,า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 ออวิหารามาเตถิราจามัชชาละวกาจัพิกะโวาสารานิกาคณัปปติอุปัสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสลา,าสัมปานะภูตาสุกิตาวันตุเต ฉลาพุทชาเยปิจากอันทะสัมปวาสังเสธชาตาอัถโลปะปาริกานิญญานิกังธรรมวังปจิตเตสัเพปิทุากสะกะรดตุตังขยังทาดตุจิลังสตังธรรมโมธรรมธตราจัพุคละสังโกตุธัมมโควังอัถายะจ่าอิตา,าะยาจาะจ่าอามิหะคัตุสัตธรรมสัพเพหิธรรมจาริโนพุทธิงสัมปาปุญนยามะธรรมเ์อัยยะปะเวทิเตปัสสันนาหุนตุสัเพปิปานิโนพุทธะศาสนี สัมมาทาราังประเวชันโตกาเลเทวบรสตุวุทิภาวายักษตานังสมมิทงังเนโตเมธนิงมาตาปิตายัตปรชังนิจจังระขันตีพุทธกังเอวังธรรมเมนะราชโนประชังรักขันตุสัพพธาบนสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาเจนิสุขาเวปัตาเจนิปยาโสขปัตาจนิโสาโหตุตเปปิปานิโน เอตาวตาจ้ามิสัมปตะจางุญญาสัมปตะจางสเปเทวันโมทนุสัพพะสัมปฏิทิยานธรรมะธรรตุสัจญาสีลังลักษณตุสัพพทาภาวนาพิรตตาโหตุขัจฉตุเทวตาคาตาสุมังคุลคาถาโหตุสัพพังสุมังคารังลันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุปารรมเวนะ้สวดถีขณูตุนิรัตตลังโหตุสัพพังสุมังคารังลันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนัสวดถีขณูตุนิรัตตลังโหตุสัพพังสุมังคารังลันตุสัพพะ เทวตาสัพพสังขารมิพาเวนะโสติยยนตุนิลังตะลังสัพเพพุตตาพระปัตตาปเจกันนาจายังพลังอรันตานังจติเชนะระขังมัทธรมิสัพโสสัพเพพุตตาพระปัตาปเจกันนาจายังพลังอรันตาลังจติเชนะระขังมัทธริสัโสสัพเพพุตตาพระปัตาปเจกันอาจายังพลังอรันตานังจติเชนะระขังมัทาวิสัพโสสัพเพพุตตาพระปัตาปเจกันอาจายังพลังอรันตาลังจจะเจชนะระขังมัทธรรมิสัพปะโา ใจชนะกรขังประารสบุสัพเพพุตตาประปัตาปเจกันะเจริญอาพลานลงจกรเจนะังประรมสสมสัพเพพุตาพระระปัตาปเจกันะเจริญอย่างพลารงจักเจชนะขังประการสสัพเพพุตาระปัตาปเจกันะเจริญอย่างพลารตงจักรเจนะระขังประการสสัพเพพุตาพระปัตาปเจกันะเจริญอย่างพลารงจักรเจนะระการนิส ด้วยอนุภาพแห่งบ yes. ุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสายใหญ่พระธรรมนี้ข้าพเจ้าขอน้อมเก้าทิศถวายเป็นพระตนกศลแากสมเด็จพระนางเจ้าสือกิตพระบรมรุษชีนานพระบรมราชนีพันปีหลวงพุทธเดชสุวันคารายขอให้ทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวอันสมควรเป็นผ้พัฒนาเป็นผู้มีภารพภิมุขให่ทองให้แข็งค่ดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันาดทั้งปวง ให้มีโชคมีลาภมีแรงรายได้สุดๆมันคขกไปกับอาชีพอันชอบทำคําว่าไม่มีอดอยากและจนเป็นนิสัยเด่นเขาจะได้มีข้าพเจ้าและครอบครัวไว้เข้าพเจ้ามีสมบัติที่ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความยีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อน้อมธนาสัจุการในบุญกุศลนี้บดประสิทธิ์ประสาทพรน้องสอนภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายกเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมวัตถุมงคลทั้งสองที่สามสิบเมื่อได้จัดสร้างขึ พุทธานุภาพเทวานุภาพะริธานวันศักดิ์สิทธิ์อำนวย่อให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้ชาวทุกประการเถิด